แมว
ขา
แกเตรียมพลุไว้ให้ฉัน3 ลูกนะ ฉันจะจุดพลุรับขวัญหลานในท้อง
โอ้ยคุณย่าคะเมื่อคืนพี่ชาวีเมายังกับหมาชลลี่ว่าส่งตัวเสร็จอะก็คงสลบคาผ้าเช็ดตีน
บางทีฉันก็สงสัยนะสมหญิง ว่าเธอไปแอบได้เสียกับคนสวนหรือเปล่าเพราะว่า DNA ของผู้ดีไม่ได้แสดงออกในร่างของแม่ชลลี่เลย
คุณแม่ขาบางทีเรื่องสถุนและต่ำทรามก็อาจจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเด็กวัยนี้ก็ได้นะคะ
เอ้าทานข้าวกันได้แล้ว หมอแม่ เป็นอะไรเหรอถึงได้เหม่อลอย
เปล่าครับ ผมแค่
สงสัยพี่หมอแมะเนี่ยคงจะแค่ตื่นเต้นที่ต้นสาเกที่สวนหลังบ้านที่มันออกลูกค่ะคุณย่าเพราะพี่หมอแมะเนี่ยเขาชอบทาน